สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มา วันนี้ก็มาเหลาตอกนะครับ เหลาไม้ไผ่ทำตอกสั่นหนูนะครับ เหมือนเดิมนะครับ พอดีท่านลูกค้าอยากได้ตอก เม็ดแตงนะครับ ก็มาเหลานะครับเหลาเตรียมเส้นตอกไว้ที่จะทำให้นะครับ จะส่งงานวันจันทร์นะครับ ที่ท่านลูกค้าสั่งตอกเม็ดแตงมานะครับ เม็ดแตงหรือเม็ดข้าวสารนะครับ ท่านสั่งมาเราก็จัดให้ครับ ต้องมาเหลาไม้ใหม่ครับ เพราะว่า เม็ดแตงเนี่ยมันจะเหลา ปกติคือทำแบบปกติไว้นะครับ เม็ดแตงผมไม่ได้เหลาไว้นะครับ ถ้าใครสั่งก็ต้องเหลาใหม่นะ ก็ใช้เวลาสักสองสามวันนะครับ ในการทำ ชุดนี้ลูกค้าสั่งมาเป็นติวเม็ดแตงนะครับ นะครับ ก็กำลังเหลา ติวเม็ดแตงคือต้องลบเหลี่ยมนะครับ ปกติคือเราจะเหลาแบนราบเฉยๆนะครับ ติวนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องลบเหลี่ยมนะครับ ลบเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะลบอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ทำ เป็นแบบนูนกลางนะครับ จะเป็นเส้นตอกที่นูนกลางนะครับ เม็ดแตงนะครับ เหมือนกับเม็ดแตงนั่นแหละครับ นะครับ นี้อันนี้เป็นเส้นตอกติวนะครับ ที่เราอยู่นี่ครับ คือชุดนี้จะเป็นติวเม็ดแตงนะครับ ที่ท่านลูกค้าสั่งมานะครับ ผมนัดส่งวันจันทร์นะครับ ก็กำลังเหลานะครับ หลังจากที่เหลาอีกฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วก็มาลบเหลี่ยมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นครึ่งวงกลมนะครับ ก็จะเป็นนูนๆกลางนะครับ เรียกว่าเม็ดแตงนะครับ ทำให้นูนทั้งสองข้างเลยนะครับ เราก็มาลบเหลี่ยมทั้งสองข้างเลยนะครับ เพื่อจะทำเป็นเส้นตอกนะครับ ก็จะเป็นเส้นตอกแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ เป็นนูนๆนะครับ นูนทั้งสองข้างเลยนะครับ ในการทำตอกเม็ดแตงนะครับ คือถ้าปกติเราก็จะเหลาเรียบเฉยๆนะครับ พอดีเม็ดแตงนี่ก็ต้อง เส้นตอกจะนูนนะครับ นูนกลางนะครับ นูนตรงกลางนะครับ ทั้งด้านทั้งสองด้านนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าปกติก็ จะเรียบธรรมดานะครับ ถ้าเป็นตอกติวธรรมดานะ ผมจะทำข้างหนึ่งเรียบข้างหนึ่ง ลบเหลี่ยมไม่เฉยนะครับ ถ้าธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็นเม็ดแตงจะ นูนทั้งสองข้างเลยนะ แล้วเราก็เหลา ตอกใต้ติวไปด้วยนะครับหนึ่งเส้นนะครับ เพราะว่า ผ่าออกมาแล้วก็ได้ติวหนึ่งเส้น ใต้ติวหนึ่งเส้นนะครับ ใต้ติวนี้ก็จะเหลาเป็นแบบธรรมดานะครับ เก็บไว้ทำเส้นตอกใต้ติวนะครับ ก็จะลบเหลี่ยมเฉพาะด้านหลังนะครับ อีกด้านจะ แบนเรียบนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับเนี่ย ข้างนี้ก็จะลบเหลี่ยมหน่อยนึงนะครับ ลบแค่เหลี่ยมนะครับ เพื่อในการเข้าตอกมันจะได้สวยงามนะครับ ในการทำตอกนะครับ แต่อีกด้านจะแบนเรียบเลยนะครับ ไม่ทำเป็นเหลี่ยมนะครับถ้าตอกธรรมดานะครับ ก็จะแบบนี้นะครับทำ เราแบบนี้นะครับ มันใหญ่เราก็แต่งนะครับ แต่งให้มันได้เส้นตอกตามที่เราต้องการนะครับ ก็จะได้เส้นตอกไปพร้อมๆกันนะครับ ติวหนึ่งเส้น ใต้ติวหนึ่งเส้นนะครับ เอาจัดไปครับ